ต่อไปก็จะยำไก่นะครับ อาหารเหนือนะครับ อันนี้เป็นไก่ที่เราต้มแล้วก็ฉีกไว้แล้วนะครับ เนี่ยต้มแล้วก็ฉีกเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้แหละ อ่าอุปกรณ์สำคัญก็คือนี่นะครับน้ำพริกลาบนะครับ พริกลาบอ่าปกติทั่วๆไปก็จะบางทีก็จะตำตะไคร้ใส่แต่วันนี้ไม่ต้องตำตะไคร้ใส่เพราะว่าเราต้มไก่กับน้ำตะไคร้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ น้ำต้มไก่แล้วก็เราก็จะใส่ อ่าขมิ้นเอออ่าขมิ้นไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่ใบตะไคร้เอ่อต้นตะไคร้นะครับ น้ำไก่ก็คือต้มนี่แหละ วิธีการก็คือใส่พริกนะครับ ยังไม่ต้องใส่เยอะนะไม่ต้องโลภมากนะเดี๋ยวมันจะเผ็ด เบื้องต้นผมจะใส่ไปสามช้อนสามช้อนก่อน แล้วผมก็ใส่น้ำ คุกกิกน้ำคุกกิก ไม่ต้องเยอะ ก็ เราอันนี้คือ เราเน้นคุกกิกครับ นะครับ ปกติน้ำพริกพริกพริกลาบเนี่ยมันก็จะเขาไม่ได้ทำเค็มมาโดยโดย อันนี้นะครับก็คือต้องชิมมาแล้วก็ ใส่เกลือหรือใส่น้ำปลาได้นะครับ น้ำคุกคิกอ่านี่อาจจะน้อยไปหน่อยใส่นิดนึงแล้วกัน แล้วก็ตีตีตีให้พริกพริกแตก แล้วก็เราก็จะได้ยำไก่แล้วแต่เดี๋ยวผมชิมดูก่อนนะครับมันจืดมันเค็มเดี๋ยวผมจะชิมก่อนนิดนึง อืม จืดจริงๆด้วย ก็ผมใส่น้ำปลานะครับเลือกใส่น้ำปลานะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นอันสำเร็จนะครับสำหรับยำไก่ นะครับตักให้ดูนะครับ นี่ครับ
เอามาวางพร้อมกับน้ำน้ำปั่นมันจะน่ากินครับ
เพราะเสียงใครเนี่ย โอ้โหมีคนมาแทรกด้วย โอเค
เสียงคนแซ่บดูสิ
ถึงเวลาชิมแล้วนะครับ
แล้วก็ซูชิครับ
โอ้โหดูที่ด้วย เพื่อนดูดิครับเอาซูมมาใกล้ๆดิ อือเห็นไหม สัก ช้อน อืมเด็ดมากครับยำไก่ ที่บ้านเรียกยำไก่นะครับ
อันนี้สองนี่ของคุณพ่อนะครับ เอาออก
ซูชิเป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
อืมข้าวเต็มปากเลยนะครับ
กรุณาเอาไปกินด้วยนะครับคุณพ่อ
เอาไว้นั่นก่อนเอาไว้นั่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตก